ทีนี้นี่เกินเวลามาแล้วจะไม่เป็นไรเกินอีกนิดหนึ่งนะฮะเราจะจบ วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่ 23 ค่ะ
23นะ
ค่ะ
23นี่นิดหนึ่งเราไม่ต้องลงรายละเอียดนะ
โอลิมปิกใช่ไหม
ไม่ให้นะ
เอาเรื่องอะไรคะ
เรื่องส่งออกนะดูหัวข้อข่าวอย่างเดียวไม่ลงรายละเอียดนะ
อ๋อ ได้ค่ะ
ไม่ต้องไปทำคลิปทำคลิปอะไรนะ
ค่ะ
ส่งออกมิยอ64ทำนิวไฮใหม่
อืม
สูงสุดในรอบ11ปี
ค่ะ
อันนี้ก็การส่งออกโชคดีนะเรายังอะไรประคับประคองไปได้แล้วก็มันเป็น เครื่องน้ำทิพย์ชโลมใจนิดหน่อยนะ
อืมแบบนี้คุณจุรินทร์ยิ้มหน้าบานเลย อืม
เกษตรอะไรนะเกษตรผลิตพาณิชย์ตลาด
อืม
ของพรรคประชาธิปัตย์เขาแหละก็โอเค
ค่ะ
นะก็ส่งออกเพิ่มสูงสุด ในเดือนมิถุนายนปี64มีมูลค่าเท่าไหร่ 23,699.43 ล้านเหรียญสหรัฐ เพิ่มขึ้นถึง 43.82%
อืม
ทำนิวไฮใหม่สูงสุดในรอบ 11 ปี ถ้าคิดเป็นเงินบาทมีมูลค่าถึง 738,135.34 ล้านบาท
อืม
นี่นะฮะ
เพิ่มขึ้นถึง 41.48%เลยทีเดียว
ก็ดีครับแต่ว่าอันนี้นี่เราต้องนั่นดูนะถ้าไปดูในเชิงวิชาการนี่ไอ้ตัวเลขที่มันสูงมากเนี่ยมันเทียบจากฐานที่มันต่ำมาก
อืม ค่ะ
มันก็เลย สูง ขึ้นมานะฮะเอาละเราจะไม่ลงรายละเอียด
อืม ค่ะ
นะแต่ว่าถือว่าเป็นข่าวดีอย่างหนึ่งก็ยินดีด้วยนะ
อืม
ทำให้กระทรวงพาณิชย์ทำให้ใครต่อใคร หรือประเทศไทยคงจะ พอจะได้ยิ้ม ออกได้เล็กน้อยในท่ามกลางที่
ค่ะ
อุตสาหกรรมบริการของเราคือการท่องเที่ยวเนี่ยธุรกิจบริการเนี่ย
มัน สุด
มันสนิทเลยสนิทคือ
อืม เปิดไม่ได้ ทำอะไรก็ไม่ได้เป็น
ลุ้นภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์
ใช่ค่ะ
นะก็ภาวนาให้ไปได้นะครับ
ค่ะ
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ line @shopsi.store ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ